โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นเกมวันนี้นะ โอเคไปเลย Don't you focus. แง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 หนูหนูหนูจะไปไหนฮะ
มีผีไม่มีหรอก
โอเคห้ามถูก ห้ามถูก ไม่รู้ต้องเล่นเอาเองนะสาวน้อย อันนี้เหมือนตัวเรากำลังมาเปิดประตู โอเค น่าจะไม่มีผีนะ
ถ้ามีล่ะ ว่า
ไม่รู้เหมือนกัน